ครับมาว่ากันต่อครับตะกี้ผมพูดเรื่องดินเอาไว้นะครับให้จุลินทรีย์ อินทรีย์วัตถุเติมไป ดินดีแล้ว พอเราเตรียมดินได้แล้วเนี่ยนะครับอันดับต่อมาในการทำเกษตรเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการเลือกพืชที่จะปลูกนะครับ จำไว้นะครับไม่มีพืชอะไรที่คนปลูกเยอะแล้วราคาแพง เราต้องเลือกหาอย่างอื่นมาปลูกด้วยอย่างทำนาก็อย่าทำนาอย่างเดียวหาพืชอื่นมาแซมมาปลูก ขึ้นอยู่กับการจัดการพื้นที่ครับอันนี้ไม่ว่ากัน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่อง การเตรียมสภาพหลุมพืชทุกอย่างไม่ค่อยชอบน้ำนะครับไม่ว่าจะปลูกมะนาวมะม่วงส้มโออะไรแล้วแต่ท่านควรจะพูนดินนะครับขึ้นมาแล้วก็เตรียมดินด้วยการใส่อินทรีย์วัตถุพักดินไว้เพื่อจะให้มันยุบนะครับให้มันอยู่ตัว แล้วค่อยปลูกการปลูกพืชอย่าปลูกเยอะครับ ถ้าท่านใดไม่เคยปลูกนะอย่างบางคนบอกว่าโอ้ยอาจารย์อยากปลูกมะนาวสัก3 ไร่ 4 ไร่ผมบอกอย่าเพิ่งปลูก5 ต้น 10 ต้นให้มันรอดก่อน ปลูกมะม่วง5 ต้น 10 ต้นให้มันรอดพอเราปลูกเป็นปั๊บนะครับรู้จักการจัดลุ่มจัดรากให้น้ำโอเคละ คราวนี้ <coughs> สำคัญเลยคือเรื่องของการให้น้ำครับไม่ว่าจะเป็นอาศัยน้ำฝนอันนี้ช่วยไม่ได้ แต่ถ้า อาศัยการรดจากน้ำคลองน้ำก๊อกน้ำอะไรแล้วแต่ ท่านต้องรู้นะครับว่าการให้น้ำเป็นสำคัญมาก <coughs> เพราะพืชจะกินน้ำ เวลากลางวันครับ เขาสังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะเอาอาหารขึ้นมานะครับอาศัยแสงอาศัยอาหารจากดินแล้วก็น้ำถูกดูดขึ้นไปแล้วก็มีการสังเคราะห์แสงใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์ เขาจะใช้น้ำเฉพาะเวลากลางวันนะครับ ฉะนั้นผมจะเห็นว่าหลายคนชอบสปริงเกอร์ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอันนี้ก็ผิดเพราะแดดเปรี้ยงๆอยู่เนี่ยนะครับเอาน้ำไปราดเนี่ย พืชมันช็อกครับ มันพูดไม่เป็นหรอกแต่ถ้ามันพูดได้บอกว่าไอ้บรถทำไมร้อนจะตายอยู่แล้ว ไอ้รถไปไม่ได้คลายร้อนนะลวกครับ อันนี้การให้น้ำนะควรให้ตอนเช้าจะดีที่สุดยกเว้นมะลิ ซึ่งเขาต้องการให้ดอกมันแข็งเนี่ยเขาอาจจะให้ตอนบ่ายครับตอนเช้าเวลาเก็บเนี่ยกลีบของดอกมันจะแข็ง ฉะนั้นการให้น้ำควรให้ ช่วงเช้า ทีนี้ <coughs> พืชเวลามันปรุงอาหารมันอาศัยน้ำแล้วมันก็จะคายออกซิเจนออกมานะครับเดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่าทำไมออกซิเจนมันเยอะโอเค เตรียมดินดี <coughs> ต้องมีแหล่งน้ำแล้วก็ให้น้ำเป็นนะครับอย่าให้น้ำจนฉ่ำแฉะพืชหลายชนิดตายเพราะให้น้ำเยอะมะนาวไม่ชอบน้ำพืชส่วนใหญ่ครับยกเว้นพวกชมพู่เท่านั้นที่จะชอบน้ำบ้าง นะครับให้เยอะไม่เป็นไร ทีนี้ <coughs> นอกจากการให้น้ำเป็นแล้วเตรียมดินเป็นแล้วนะครับการดูแลเป็นเรื่องสำคัญ ใส่ใจครับถ้าแมลงมาก็ต้องหาบิวเรียมาฉีด ถ้ากลัวเป็นรากเน่าโคนเน่าก็ไตโคเดอร์มามาใส่ หรือว่าการให้ปุ๋ยก็ควรจะเป็นปุ๋ยที่เขาเคลือบแคลเซียมแมกนีเซียมหรือไม่ก็มีพวก เขาเรียกว่าซิลิก้านาโนพวกนี้อยู่ใน ปุ๋ยอินทรีย์เคมีจะมีให้เราไปหาดูครับ แล้วก็การปลูกพืชเนี่ยให้เลือกปลูกที่ มันสลับกันพืชก็ต้องการเพื่อนเอาละครับช็อตนี้ว่าต่อจากเรื่องการเตรียมดิน แล้วพอมาถึงเรื่องการเตรียมการปลูกก็คือต้องยกร่องนะส่วนใหญ่แล้วก็ลองศึกษาดูว่าพืชอะไรน่าปลูกนะครับก็จะมีพวกส้มโอทับทิมสยามตอนนี้ก็ปลูกกันเยอะอีกหน่อยก็ ผมว่าราคายังดีอยู่นะครับทุเรียนก็ยังราคาดีอยู่ก็ปลูกกันไปส่วนพวกการป้องกันโรคพืชอย่างที่ผมบอกไตรโคเดอร์มาแล้วก็แมลงก็คือบิวเรีย อันนี้ ถ้าลองศึกษาดูนะไอ้สองตัวนี้ช่วยพี่น้องเกษตรกรลดละเลิกการใช้ ยาเคมีลงไปได้เยอะถ้าเราเข้าใจที่จะทำนะครับเอาละ <coughs> ช็อตต่อไปถึงจะมาคุยเรื่องของการให้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์มันแตกต่างกันยังไง อ่ะเตรียม นะครับบางคนมีปากกาก็จดเลยก็ได้วันนี้ผมจะคุยเรื่อง แค่นี้ก่อนช็อตต่อไปมาคุยกันเรื่อง พืชต้องการธาตุอาหารประมาณกี่ชนิดและปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันยังไงอันนี้ไม่ได้โจมตีกันจะพูดถึงข้อเด่นของทั้งสองอย่างและข้อด้อยของทั้งสองอย่างด้วยนะครับช็อตต่อไปฟังเรื่องปุ๋ยนะครับสวัสดีครับ